ก็เลยคิดว่าผมไม่สร้างคดีเพิ่มดีกว่า เพราะถ้าผมใส่ชุดทหารมาเนี่ยอาจจะโดนคดีเพิ่ม แบบว่าไม่มีสิทธิ์สวมใส่เครื่องแบบครับผม ก็รู้สึกเสียใจนะ
อืม
ครับ
ตรงนี้การรับทราบข้อกล่าวหาของเราเนี่ยพอหลังจากรับทราบข้อกล่าวหาเสร็จกระบวนการเป็นยังไงครับ
ก็จะต้องถูกส่งตัวไปที่ศาลทหารกรุงเทพนะครับ แล้วก็จะดำเนินการยื่นประกันตัวในตรงนั้นเลยครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันมีอะไรเกี่ยวข้อกฎหมาย ผมจะให้พี่รอนซึ่งเป็นทนายส่วนตัว แล้วก็ผู้ไว้วางใจอย่างเช่น พี่วีระสมความคิด แล้วก็พี่โบนัฐาเป็นคนให้การครับ
หลังจากที่เราออกมาเคลื่อนไหวทั้งภาคประชาชนต่างๆทาง Facebook เนี่ย เราเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างจากทางกองทัพ เนี่ยที่ติดต่อมาหาเราบ้างหรือยัง
ก็ความเคลื่อนไหวไม่มีหรอกครับ ก็มีแต่คำสั่งปลด อย่างเช่น วันนี้ที่ผมมามอบตัวเนี่ยจริงๆผมมันแค่ตัวคนเดียวนะ ทหารตัวเล็กๆ ก็จะเห็นสื่อมวลชนจะเห็นสารวัตรทหารอยู่เต็มไปหมดเลย ซึ่งปกติหน่วยผมจะไม่มีแบบนี้นะ ก็อบอุ่นดีครับ รู้สึกอบอุ่นดีชื่นใจครับ
จนถึงตอนนี้กระบวนการคุ้มครองพยานของทางปปช.หรืออะไรต่างๆที่เราเคยยื่นไปเนี่ยมีความชัดเจนขึ้นมาบ้างหรือยัง
คือในส่วนนี้ผมต้องบอกเลยครับว่า ถ้ามันจะเป็นการหมิ่นประมาทอะไรเงี้ย ผมก็ยินดีที่จะรับครับ ในส่วนนี้เพราะผมถือว่าผมพูดความจริง โดยการดำเนินการของปปชเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 17 มีนา แล้วคำสั่งปลดผมเนี่ยทางนี้ตั้งแต่ 2 เมษา ซึ่งปปชจะพูดง่ายมากครับในคณะกรรมาธิการว่าปปชสามารถคุ้มครองได้ง่ายมาก ถ้ามีเหตุอย่างเช่นโดนยิงตอนเช้านะครับ ตอนบ่ายคุ้มครองได้เลย คือต้องรอให้ผมเป็นอย่างนั้นก่อนแหละครับ การโอนย้ายหน่วยงานเนี่ยของผมเนี่ยปปชสามารถทำได้ และสามารถมีคำสั่งตั้งแต่ 17 ที่ผมไปยื่นด้วยซ้ำ เพราะในหลักฐานที่ผมไปยื่นมันมีอยู่แล้วตามที่สื่อมวลชนเห็นด้านหน้า คือมันเป็นการทำงานที่เหมือนเป็นการละเว้นนะครับ แล้วก็ผมไม่ทราบว่าอาจจะมีการคุยกันหรืออะไรกัน ผมไม่ทราบไอ้ตรงนี้ได้ครับผม
ทนายความมีข้อกังวลอะไรเกี่ยวกับการขอประกันตัวขอปล่อยตัวในวันนี้ไหมคะ ขอถามทางทนายอะค่ะ
ก็วันนี้ก็หวังว่าทางศาลทหารนะครับจะอนุญาตให้ประกันตัว เพราะว่าคดีนี้ก็เป็นคดีสำคัญเกี่ยวกับผลประโยชน์สาธารณะนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราเตรียมหลักทรัพย์ในการประกันตัวพร้อม แล้วก็พร้อมที่จะชี้แจงมูลเหตุว่าเรื่องนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกับการเรียกร้องให้ตรวจสอบการทุจริต มันไม่ใช่เรื่องว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยเจตนาที่จะหนีจากราชการนะครับ หวังว่าศาลจะให้ความเป็นธรรมในเรื่องนี้ครับ
จนถึงตอนนี้หมู่อาร์มยังกังวลอยู่ไหมครับว่าถ้าเกิด ท้ายที่สุดแล้วไม่ได้ประกันต้องอยู่ในคุกทหารจริงอ่ะจะเป็นเหมือนกับที่เราเคยถูกขู่ไว้หรืออะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเป็นจริงก็ให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้ตัดสินเอาครับ ตามนั้นเลยผมไม่มีความกังวลแล้ว ถ้าหากว่ามันไม่มีความยุติธรรมหลงเหลืออยู่ ก็ฝากพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนช่วยกันสานต่ออุดมการณ์นี้ด้วยครับ ขอตัวครับ ทนายหนึ่งครับผู้ติดตาม ผู้ไว้วางใจสองคนครับ ไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็น ผู้ที่ประสานงานแล้วก็เป็นกรรมาธิการ คุณรองประธานกรรมาธิการครับ
เดี๋ยวไปตึกไหนตึกนี้ใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
สู้ๆนะขอให้มีกำลังใจ
ครับผม
สู้ๆนะเป็นกำลังใจ
ครับผม
เดี๋ยวจะซูมให้ดูให้สัมภาษณ์เก่งมากเลยที่ฟังมาตั้งแต่ตรงหน้าศาล
ผมพูดจากใจครับผมพูดจากใจผมไม่ได้แบบอะไรเลย
น่าเป็นผบ.ทบ.นะ ว่าฉลาดอย่างนี้น่าเป็นผบ.ทบ.
พี่วีระสมความคิดครับพี่โบณัฐฐาแล้วก็ทนายร้อนครับ
เดี๋ยวก่อนรถจอดตรงนี้รถจอดตรงนี้ใช่ไหม
มีโบน้องโบครับพี่วีระครับแล้วก็ทนายร้อนครับ
แล้วก็ทนายร้อน
ทนายร้อน
ฝากคุณดาวถ่ายรูปกับหมูให้เดี๋ยวสลับกันนะเพราะว่าพี่ยังไม่ได้รูป
พี่โบครับ
เดี๋ยวก่อนรถ
สลับกันนะ
จอดนี้เลย
แล้วก็เป็นคำสั่งปลดนะคะ มาถ่ายรูปคู่กัน
มาได้เลยครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่นักข่าวสื่อมวลชนรออยู่ที่ห้องนะครับ
ไล่เรียงเรื่องราวได้นะคะ
เดี๋ยวอันนี้จะรอที่นี่หรือรอที่ศาลต่อ
ไปรอที่นู่นดีไหมหรืออยากให้รอที่นี่ตามใจเลยวันนี้ให้เวลาทั้งวัน
ขอบคุณครับ
ดูสิก็ทั้งพักเลยเดือดร้อนกันทั้งพักเลย
พี่โบครับ
ที่ร้อนบีบหลัง
ไม่เป็นไรครับเขาไม่ให้บัตรผมครับ ใช่
ศาลทหารเลยค่ะ
แม่น
ศาลน่าจะศาลทหาร
ครับผมได้ครับ
ขอยิ้ม
พี่ดาวมาถึงนี่เลยโอ้ยดีมากดีมาก
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวอามานี่ก่อน อ่า ออฟ ลองรถที่เราให้ออกเลยนะไม่ต้องโลกให้ออกนี่เลยบอส เวลารถทางนู้นมาให้ทางนี้ออกก่อนนะตัดรถให้หน่อย เราให้ออกนี่เลยไม่ให้วนนี่เลย ให้ออก เฮ้ยลองหนึ่งลองสองเปล่าดูนะ วันนี้ลองสองเข้านะลองยกกลมสองเข้านะพวกเรา เพราะว่าต้องมาด้วย